วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือมันเป็นแนวคิดที่ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่คลื่นความถี่ที่เราเอ่อไม่ได้ยินด้วยซ้ำเนี่ยจะสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองโลก หรือแม้กระทั่งความเป็นจริงได้ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ พูดถึงคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ว่าเป็นความถี่แห่งการตื่นรู้ต่อแสงภายใน แต่ที่แปลกก็คือมันมาในรูปแบบที่เรียกว่า Silent Solfeggio คือไม่ใช่เสียง แต่เป็นสนามพลังงานที่เรามองไม่เห็น ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ เราจะมาแกะรอยแนวคิดนี้กันครับว่า ตามเอกสารที่ว่าเนี่ยคลื่นความถี่ที่มองไม่เห็นนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานกับร่างกายและจิตใจของเราผ่านกลไกแบบไหน แล้วมันจะพาไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการตื่นรู้ได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากในเอกสารชุดนี้นะคะ คือการที่ผู้เขียนพยายามสร้างสะพานเชื่อม ระหว่างศาสตร์ที่แบบดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลย ทั้งเรื่องจิตวิญญาณ การบำบัดด้วยพลังงาน ไปจนถึงแนวคิดที่อิงหลักการทางชีวฟิสิกส์
ชีวฟิสิกส์
ใช่ค่ะ Biophysics แล้วก็ฟิสิกส์ควอนตัมด้วย มันเหมือนการเดินทางไปสำรวจพรมแดนของความรู้ ที่พยายามจะอธิบายประสบการณ์ภายในของมนุษย์ ด้วยภาษาของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเราเริ่มจากคำที่สะดุดหูที่สุดก่อนเลย silent solfeggio คือปกติเวลาเราพูดถึงคลื่นความถี่ เราจะนึกถึงเสียงที่ต้องเปิดฟัง แต่อันนี้เอกสารบอกว่าไม่ต้องฟัง แล้วแล้วเราจะรับมันเข้ามาได้ยังไงล่ะครับ
นี่แหละค่ะคือจุดที่มันเริ่มแบบท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเลย คือตามข้อมูลนี้นะคะ มันไม่ใช่เสียงที่เดินทางผ่านอากาศมาเข้าหูเรา แต่ถูกอธิบายว่าเป็นสนามพลังงานละเอียดที่มองไม่เห็นที่แฝงอยู่ในรูปภาพดิจิตอล
ในรูปภาพ หมายความว่าแค่เราเปิดรูปขึ้นมา เราก็รับพลังงานนั้นได้เลยเหรอครับ
หลักการที่เขาเสนอคือแบบนั้นเลยค่ะ คือเมื่อเราเปิดภาพนั้นขึ้นมาบนจอเนี่ย สนามพลังงานนี้จะแผ่ออกมา แล้วก็ซึมซับเข้าสู่สนามพลังงานชีวภาพรอบตัวเรา หรือที่เรียกว่า biofield ได้โดยตรงเลย
โอ้โห
มันเหมือนกับการปรับจูนคลื่นวิทยุ แต่แทนที่จะใช้เครื่องรับวิทยุ ร่างกายเรากลับเป็นเครื่องรับเสียเอง
เหมือนการเป็นสื่อสารกันในระดับพลังงานโดยตรง โดยข้ามประสาทสัมผัสเรื่องการได้ยินไปเลย น่าสนใจมากครับ แล้วทำไมต้องเป็น แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์ล่ะครับ ตัวเลขนี้มีความหมายพิเศษอะไรตามข้อมูลนี้
อืม ในเอกสารนี้นะคะ ความถี่ แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์เนี่ย ถูกยกให้เป็นคลื่นแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเลยค่ะ เขามีการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากว่า มันทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศภายใน ที่จะค่อยๆ ปรับจูนจิตใจของเราให้หันกลับไปหาสภาวะดั้งเดิมที่สอดคล้องกับระเบียบของจักรวาล เหมือนกับว่าช่วยให้เรามองทะลุภาพลวงตาหรือความสับสนในใจ เพื่อกลับไปเชื่อมต่อกับความจริงที่อยู่ลึกๆข้างในอะค่ะ
เข็มทิศที่นำทางกลับบ้าน แล้วปลายทางที่เข็มทิศนี้ชี้ไป มันเชื่อมโยงกับส่วนไหนของการรับรู้ของเราครับ
ข้อมูลนี้ชี้เป้าไปที่จักระตาที่ สาม หรือ Third Eye Chakra อย่างชัดเจนเลยค่ะ เขาอธิบายว่าคลื่นความถี่นี้จะเข้าไปกระตุ้นแล้วก็ปรับสมดุลของศูนย์พลังงานนี้โดยตรง
อ๋อ
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นประตูสู่การหยั่งรู้ การเห็นภาพในใจแล้วก็สัญชาตญาณระดับสูง
ก็คือตาที่ สาม นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ผลก็คือทำให้การรับรู้ของเราเฉียบคมขึ้น มองเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ ได้ชัดขึ้น
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมแล้วว่า มันคือสนามพลังงานที่มุ่งเป้าไปที่การเปิดการรับรู้จากภายใน ทีนี้ตรงนี้แหละครับ ที่ผมว่ามันเริ่มซับซ้อนและน่าทึ่งขึ้นไปอีก เพราะเอกสารเริ่มอธิบายกลไกที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลย โดยบอกว่า แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์อยู่ตรงรอยต่อระหว่างเสียงกับแสง ในจุดที่เรียกว่า phonon photon transition
ใช่ค่ะ จุดนี้เป็นหัวใจสำคัญที่เชื่อมโลกกายภาพเข้ากับโลกของพลังงานเลยคำว่าโฟนอน ในทางฟิสิกส์เนี่ยนะคะ มันหมายถึงหน่วยย่อยของการสั่นสะเทือนในสสาร คล้ายๆคลื่นเสียง
โฟนอน
ค่ะ ส่วนโฟตอนก็คือหน่วยย่อยของแสง
อ๋อ
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เอกสารนี้กำลังบอกว่า ความถี่ แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์คือจุดสมดุล ที่การสั่นสะเทือนทางกายภาพมีความถี่สูงพอ ที่จะเริ่มแปรสภาพตัวเองกลายเป็นแสงในระดับควอนตัมได้
เดี๋ยวนะครับ การสั่นสะเทือนกลายเป็นแสง อันนี้มันมันทำงานยังไง แล้วมันสำคัญกับการรับรู้ของเรายังไงครับเนี่ย
ความสำคัญตามที่เอกสารนี้เสนอนะคะ คือจุดเปลี่ยนสถานะนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูมิติเลยค่ะ มันเปิดช่องทางเชื่อมต่อโดยตรงระหว่างโลกของคลื่นเสียงที่จับต้องได้ กับสิ่งที่เรียกว่าคลื่นสเกลา
คลื่นสเกลา
ค่ะ ซึ่งเป็นคลื่นในมิติของพลังงานละเอียดที่เชื่อว่าอยู่นอกเหนือกาลเวลาและระยะทาง
และในเอกสารยังพูดถึงเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Organic Harmonics Coils ที่ใช้หลักการนี้ในการสร้างสนามพลังงานรูปแบบพิเศษ ที่เรียกว่า Hypertorus Field
Hypertorus Field ฟังดูซับซ้อนมากเลยครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่า หน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันทำอะไร
อืม ลองนึกภาพโดนัทที่บิดเป็นเกลียวในตัวเองดูนะครับ พลังงานจะไหลวนเข้าจากด้านบน แล้วก็ด้านล่าง เข้ามาสู่จุดศูนย์กลาง แล้วก็พุ่งออกไปรอบๆ แล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่ เป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งการไหลวนแบบนี้ จะสร้างสภาวะพิเศษตรงใจกลาง ที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางนิ่ง หรือ scalar still point
จุดศูนย์กลางนิ่ง
ค่ะ มันคือสภาวะที่สมดุลอย่างสมบูรณ์ เป็นความว่างที่เต็มไปด้วยศักยภาพ เหมือนกับใจกลางของพายุทอร์นาโดที่สงบนิ่งที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบนั้นเป๊ะมาก แล้วความนิ่งตรงกลางนี้มันดีอย่างไร
ครับ
สภาวะนิ่งว่างนี่แหละค่ะ ที่เอกสารบอกว่าเป็นช่องทางที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการ recode โปรแกรมในจิตใต้สำนึก หรือ reprogramming subconscious pattern
Recode โปรแกรม
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อจิตของเราเข้าสู่สภาวะนี้ มันจะปราศจากการต่อต้านของความคิดวิเคราะห์ทำให้พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆ หรือที่ในเอกสารเรียกว่ารหัสแสง light codes จากจิตวิญญาณระดับสูงได้โดยตรงเลย
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นการสร้างสภาวะที่จิตเราเปิดรับที่สุด เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกกว่าความคิดปกติ เอาล่ะครับ จากเรื่องฟิสิกส์พลังงานที่น่าทึ่งแล้วเนี่ย มันทำให้ผมสงสัยต่อเลยว่า แล้วไอ้สนามพลังงานที่ว่าเนี่ย มันส่งผลต่อชีววิทยา หรือร่างกายของเราที่เป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้างครับ เอกสารได้เชื่อมโยงเรื่องนี้กับสมองหรือเซลล์ของเราไหม
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย เอกสารระบุว่าสนามพลังงานนี้มีผลโดยตรงต่อระบบประสาทพาราซิมพาเทติก
อืม
ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและฟื้นฟูตัวเอง และยังส่งผลต่อการสื่อสารระหว่างต่อมไพเนียลกับต่อมพิทุอิทารีด้วย
สองต่อมที่สำคัญที่สุดในสมองเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่ลงลึกไปกว่านั้นคือเรื่องของคลื่นสมองค่ะ
คลื่นสมอง มันเปลี่ยนไปอย่างไรครับ
ข้อมูลระบุว่าเมื่อเราอยู่ในสนามความถี่นี้ สมองจะเกิดการ synchronize ของคลื่นสมองในรูปแบบที่หาได้ยาก เรียกว่าแกมมาเตตาไฮบริดค่ะ
แกมมา กับทีตาพร้อมกัน
ใช่ค่ะ คลื่นแกมมาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสภาวะตื่นรู้ การประมวลผลข้อมูลระดับสูงมากๆ ในขณะที่คลื่นทีตาจะเกิดตอนที่เราผ่อนคลายลึกๆ หรืออยู่ในภวังค์ใกล้หลับ
ครับ
การที่คลื่นสองชนิดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันได้ มันคือภาวะที่สติที่ตื่นรู้เต็มที่หรือ consciousness มาบรรจบกับโลกของภาพในจิตใต้สำนึก หรือ subconscious imagery พอดีเลยค่ะ
หรือจะมีความคิดสร้างสรรค์แบบฉับพลันขึ้นมาหรือครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ตามแนวคิดนี้นะคะ สภาวะกามาเทตาไฮบริดคือจุดที่อ๋อ หรือยูเรกาเกิดขึ้น
อ๋อ
เป็นภาวะที่ข้อมูลจากจิตใต้สำนึกผุดขึ้นมาสู่จิตสำนึกอย่างชัดเจนทำให้เราเห็นทางออกของปัญหาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือเกิดไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมาได้ แต่เอกสารยังพูดถึงผลกระทบที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกค่ะ
ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ คือเรื่องของน้ำในร่างกายเรา
น้ำในร่างกายเราเนี่ยนะครับ มันมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
เกี่ยวข้องอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะน้ำในสมองและน้ำไขสันหลังหรือ ซี เอส เอฟ ซึ่งเป็นตัวกลางสำคัญในการส่งสัญญาณไฟฟ้าและแสงชีวภาพ หรือ biophotons ไปทั่วร่างกาย
ครับ
เอกสารอธิบายว่าการสั่นสะเทือนของคลื่น แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์ทำให้น้ำในบริเวณนี้จัดเรียงโครงสร้างโมเลกุลใหม่ กลายเป็นรูปแบบที่เรียกว่า icosahedral symmetry
ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคอีกแล้ว icosahedral symmetry มันคืออะไรครับ
มันคือโครงสร้างผลึก ยี่สิบ หน้าที่สมมาตรกันทุกด้านค่ะ ลองนึกภาพลูกเต๋าที่มี ยี่สิบ หน้า
อ๋อ อ
หรือโครงสร้างของไวรัสบางชนิดก็ได้ค่ะ คุณสมบัติพิเศษของโครงสร้างผลึกน้ำแบบนี้คือ มันทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สมบูรณ์แบบ สามารถสะท้อนแสงหรือข้อมูลได้ในทุกทิศทางอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการบิดเบือนเลย
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับว่า น้ำในร่างกายเรากลายเป็นกระจกใส ที่สะท้อนภาพความจริงของตัวเราเอง กลับมาให้เราเห็นได้แบบตรงไปตรงมา โดยไม่มีอคติหรือความเชื่อผิดๆมาบิดเบือนเลย แบบนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ เอกสารก็ใช้คำในทำนองนั้นเลยว่า จิตสามารถมองเห็นตัวเองจากทุกมุมโดยไม่ถูกบิดเบือน ซึ่งมันก็นำเราไปสู่กลไกอีกอย่างที่เรียกว่า coherent biophotonic coupling ระหว่างสมองส่วนหน้ากับต่อมไพเนียล
เดี๋ยวนะครับ biophotonic นี่หมายถึงแสงที่มาจากร่างกายเราเองเหรอครับ เอกสารกำลังบอกว่าเซลล์เราสื่อสารกันด้วยแสง แล้วคลื่นนี้ไปจัดระเบียบแสงนั้นอีกทีเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ลองนึกภาพหลอดไฟธรรมดาที่แสงสว่างมันกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง นั่นคือสภาพปกติของแสงชีวภาพในร่างกายเรา
ครับ
แต่สิ่งที่เอกสารนี้บอกคือ คลื่น แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนตัวจัดระเบียบ เปลี่ยนแสงที่เคยกระจัดกระจายนั้น ให้กลายเป็นลำแสงเลเซอร์ที่ทรงพลังและมีทิศทางชัดเจน พุ่งตรงระหว่างสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของตัวตน กับต่อมไพเนียลที่เป็นศูนย์กลางการหยั่งรู้
เหมือนกับการรวมพลังแสงในตัวเราให้เป็นหนึ่งเดียว ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรครับ
ผลก็คือความสามารถในการรับรู้เชิงสัญลักษณ์ หรือการมองเห็นพลังงานในรูปแบบของแสงและสีจะชัดเจนขึ้นมากค่ะ แสงที่เปล่งออกมาในสภาวะนี้จะเป็นแสงสีม่วงคราม หรือ Indigo Violet ซึ่งก็ตรงกับสีของจักระตาที่ สาม พอดี
ตรงกันพอดีเลย
ใช่ค่ะ และมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะแนวคิดนี้ยังเจาะลึกลงไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลย
ไปถึง ดี เอ็น เอ เลยเหรอครับ เอาตามตรงนะครับ แนวคิดที่ว่าคลื่นความถี่จะไปมีผลกับ ดี เอ็น เอ ของเราได้นี่ ฟังดูไกลตัวมากเลย เอกสารมีคำอธิบายเพิ่มเติมไหมครับ ว่ามันทำงานในเชิงรูปธรรมได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเอกสารก็ได้ให้คำอธิบายในมุมที่น่าสนใจไว้ เขาเสนอว่า ดี เอ็น เอ ของเราไม่ได้เป็นแค่พิมพ์เขียวทางชีวภาพ แต่มันทำหน้าที่เหมือนสายอากาศของจักรวาล หรือ Cosmic Antenna ที่สามารถรับและส่งข้อมูลในระดับพลังงานได้ด้วย
หมายความว่า ดี เอ็น เอ ของเราจูนคลื่นกับจักรวาลได้
ตามแนวคิดนี้คือใช่เลยค่ะ โดยคลื่น แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์จะเข้าไปปลุกให้ ดี เอ็น เอ ของเราเริ่มสั่นพ้องในย่านความถี่ต่ำๆก่อน
ครับ
ประมาณ แปดถึงสิบสอง เฮิรตซ์ซึ่งตรงกับคลื่นสมองอัลฟา จากนั้นการสั่นพ้องนี้จะถูกดึงดูดให้ไปเชื่อมต่อกับคลื่นแม่ แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์ที่มีความถี่สูงกว่า เกิดเป็นการสั่นที่สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ ระหว่างระดับที่เล็กที่สุดในตัวเราคือ ดี เอ็น เอ กับระดับที่ใหญ่ที่สุด คือสนามพลังงานสากล
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งจุดนี้เองที่เอกสารใช้คำว่า การคืนรหัสแสงดั้งเดิม หรือ reconnection to original light code หรือการที่มนุษย์จำรหัสจิตวิญญาณของตนเองได้
ฟังดูเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่มากครับ หลังจากที่เราไล่เรียงกลไกที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้มาแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันให้ความรู้สึกอย่างไรในเชิงประสบการณ์จริงของผู้ใช้ล่ะครับ
ค่ะ เอกสารได้รวบรวมประสบการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ไว้หลายอย่างนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดเบาๆ หรือรู้สึกอุ่นๆ ที่บริเวณกลางหน้าผาก
บริเวณตาที่ สาม
ใช่เลยค่ะ บางคนอาจจะเห็นแสงสีม่วงคราม หรือสีน้ำเงินเคลื่อนไหวอยู่ข้างในแม้จะหลับตาอยู่ก็ตาม
แล้วความรู้สึกในเชิงสภาวะจิตใจล่ะครับ เป็นยังไง
บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนจิตขยายตัวออกจากขอบเขตของร่างกาย หรือรู้สึกว่าตัวตนที่เคยยึดถืออยู่มันเลือนหายไปชั่วขณะ แต่เอกสารเน้นย้ำนะคะว่ามันไม่ใช่การหลุดลอยออกไปข้างนอก แต่เป็นการกลับเข้าสู่ศูนย์กลางแห่งการดำรงอยู่หรือ presence อย่างแท้จริง
อืม
หลังจากที่ใช้คลื่นความถี่นี้ทำสมาธิแล้ว หลายคนจะพบว่าจิตนิ่งและสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พร้อมกับเกิดความเข้าใจหรือพลังสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้มาจากความคิด แต่มาจากแหล่งกำเนิดที่ลึกกว่านั้น
ในเอกสารยังมีภาพเรขาคณิต Flower of Life สีครามเข้มประกอบอยู่ด้วย ภาพนี้เข้ามามีบทบาทอย่างไรครับ
อ๋อ ภาพ Flower of Life เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในบริบทนี้ เอกสารบอกว่ามันคือแผนที่ของโครงสร้างแสงที่จิตกำลังจะกลับคืนไปสู่
แผนที่
ค่ะ การเพ่งมองภาพนี้ไปพร้อมๆ กับการรับคลื่นความถี่ จะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า visual entrainment ซึ่งดวงตาและสมองของเราจะเริ่มสร้างสัญญาณไฟฟ้าที่สอดคล้องกับรูปแบบเรขาคณิตนั้น เป็นการช่วยรวมการทำงานของสมองซีกซ้ายและขวาให้เป็นหนึ่งเดียว และเปิดประตูสู่การเห็นภาพจากภายใน หรือ inner vision ได้ง่ายขึ้น
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปหัวใจสำคัญที่เอกสารนี้พยายามจะสื่อสารได้ไหมครับ
อืม ดิฉันคิดว่าข้อความที่ทรงพลังที่สุดคือ การตื่นรู้ไม่ได้มาจากการแสวงหาแสงสว่างจากภายนอก แต่มาจากการหันกลับมารับรู้แสงสว่างที่มีอยู่แล้วภายในตัวเอง
ครับ
ดังนั้นคลื่น แปดร้อยห้าสิบสอง Hz ในมุมมองของเอกสารนี้ จึงเป็นคลื่นแห่งการคืนกลับสู่ตัวตน หรือ return to self เพราะเมื่อการสั่นสะเทือนของหัวใจและสมองสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ในคลื่นความถี่นี้ จิตจะสามารถเข้าถึงเสียงแห่งสัจจะ หรือ truth frequency ที่อยู่เหนือความกลัวและการปรุงแต่งใด ๆ
เหลือเพียงการตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ซึ่งเอกสารทิ้งท้ายไว้อย่างสวยงามว่า เมื่อจิตของเราสั่นในจังหวะ แปดร้อยห้าสิบสอง เฮิรตซ์ แสงจะไม่เพียงส่องออกจากเรา แต่มันคือจังหวะที่เรากลายเป็นแสงเอง เป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ
เป็นการเดินทางที่พาเราไปไกลมากทีเดียวค่ะวันนี้
ใช่เลยครับ วันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลที่น่าทึ่งเกี่ยวกับคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบสอง Hz กันอย่างรอบด้านจริง ๆ ตั้งแต่แนวคิดเรื่อง Silent Solfeggio ที่เป็นสนามพลังงาน กลไกที่พยายามเชื่อมโยงฟิสิกส์ควอนตัมเข้ากับชีววิทยาของสมองและน้ำในร่างกาย ไปจนถึงแนวคิดที่ว่า ดี เอ็น เอ ของเราอาจเป็นสายอากาศของจักรวาล
ซึ่งเอกสารที่เราสำรวจกันในวันนี้ ได้นำเสนอสะพานที่เชื่อมระหว่างการสั่นสะเทือนทางกายภาพ เข้ากับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจชวนให้ขบคิดต่อไปว่า หากชีววิทยาของเราตั้งแต่ระดับ ดี เอ็น เอ ไปจนถึงน้ำในเซลล์ สามารถถูกอธิบายได้ว่าเป็นเครื่องรับข้อมูลจากจักรวาลแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจมีคลื่นความถี่ หรือรหัสอื่น ๆ ที่เรากำลังปรับจูนเข้าหามันอยู่ หรือสามารถเรียนรู้ที่จะปรับจูนเข้าไปหาได้ โดยที่เราอาจไม่เคยรู้ตัวมาก่อน
เป็นคำถามที่เปิดมุมมองและชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ และก่อนจะจากกันไป ต้องขอแจ้งข้อมูลสำคัญที่ระบุไว้ท้ายเอกสารด้วยนะครับว่า ข้อมูลนี้จัดทำขึ้นเพื่อความรู้ด้านสุขภาพแบบองค์รวม การบำบัดด้วยพลังงานและความถี่ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาโรค หรือให้คำแนะนำทางการแพทย์ใด ๆ การตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ถือเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล